เวลาเราเห็นรถที่เขียนข้างๆว่าใช้ในราชการเท่านั้นนะเราก็จะเข้าใจอ๋อนี่นี่คือรถหลวงใช่ไหมเพราะฉะนั้นรถหลวงเนี่ยเขาก็อุตส่าห์เขียนไว้แล้วนะว่าให้ใช้ในราชการเท่านั้นถ้าไปใช้ใน ภารกิจอื่นเนี่ยก็จะมีความผิด
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่เป็นอุทาหรณ์และเป็นตัวอย่างของข้าราชการที่เอาของหลวงไปใช้
อย่าไปคิดว่าโอ้ยแค่นี้เองนิดเดียวเอง
ไม่ ก็นิดเดียวค่ะโดนคุกไปเลยร้อยห้าปีค่ะ
โอ้
นี่หนักหน่วงมากนะคะเหตุการณ์นี้นะคะ ศาลมีคำพิพากษามาเรียบร้อยเป็นคดีที่ทางปปช.ประจำจังหวัดยโสธรนายอดุลวันดีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยโสธรได้มีมติชี้มูลความผิดนะคะนายรุ่งรักลูกบัวค่ะผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสังกัดอบจ.ยโสธรกับพวกนำรถยนต์ของทางราชการไปใช้ประโยชน์ขับรถของทางราชการเอาไปจอดที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ใช้ขับไปทำงานเท่านั้นยังไม่พอยังนำรถยนต์ของทางราชการขับไปตีกอล์ฟด้วย แล้วก็ขับมาแบบนี้เนี่ยมาเป็นระยะเวลาเกือบเกือบสองปีแล้วนะคะพฤติการคือตั้งแต่กรกฎาคมห้าเจ็ดถึงมิถุนายนปีห้าแปดค่ะทาง จำเลยก็คือนายรุ่งรักเนี่ยนะคะได้ทำหนังสือขออนุญาตนำรถยนต์คันนี้ไปจอดเก็บเอาไว้ที่บ้านของตัวเองค่ะแล้วก็ได้ขับรถยนต์คันนี้เป็นพาหนะในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านพักกับอบจ.ยโสธรโดยไม่เคยเอารถยนต์คันนี้ไปจอดเอาไว้ที่อบจ.ยโสธรเลยคือเรียกว่าเอาไปเป็นรถส่วนตัวเลยว่างั้นเถอะนะคะและก็นอกจากนี้ยังใช้รถยนต์คันนี้ไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟกรมทหารราบที่สิบหกค่ายบดินทร์เดชาเป็นเวลาเกือบสองปีค่ะโดยศาลเห็นว่าเป็นการกระทำที่ร้ายแรงนะคะศาลก็เลยมีคำพิพากษาค่ะโดยจำคุกกระทงละห้าปีรวมจำคุกหนึ่งร้อยห้าปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดคงจำคุกห้าสิบสองปีหกเดือนเมื่อรวมทุกกระทงแล้วจำคุกจำเลยที่หนึ่งไม่เกินห้าสิบปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดวงเล็บสามนะคะนอกนั้น
อ๋อ ครับ
ทีมงาน พวกเนี่ยนะคะก็โดนคดีแตกต่างกันไปรวมถึงมีคนที่ ไม่ต้องรับโทษด้วยเพราะว่าเหมือนกับเป็นการ ทำเอกสารโดยที่ไม่รู้ว่ารถคันนี้จะถูกนำไปใช้เป็นการส่วนตัว
อืม อย่างอย่างนายกอบจก็โดนล้างแหไปด้วยเพราะว่าเป็นคนเซ็นอนุมัติแต่อนุมัติไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้จริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะโอ้นี่เป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
คือก่อนอันนี้ก็เคยมีคดีแบบทำนองนี้นะที่เอาของหลวงไปใช้ส่วนตัวผมจำไม่ผิดจะระดับรองอธิบดีหรืออธิบดีเนี่ยนะ เอ่อ
อืม
แบบนี้แหละ ใช้ลูกจ้างหลวงรถหลวงไปขนเก้าอี้ ไปงานแต่งงาน
เก้าอี้หลวง
เก้าอี้หลวงด้วยไปงานแต่งงานลูกสาวตัวเอง
อืม ของลูกสาวอ
โอ้เนี่ยืก็ก็ลงโทษหนักๆประมาณอย่างนี้เลยคือเราจะบางคนโอ้โหดูสิเนี่ยอะไรกฎหมายเออแค่เอารถไปใช้ติดคุกต้องเป็นร้อยร้อยปีที่เวลาฆ่าคนยังคือกฎหมายมันมีแบบนี้
ม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วแล้วกฎหมายเขาจะมีวิธีนับไงว่า นับทุกกรรมอ่าอย่างเงี้ยมีผิดหลายกรรมหลายกระทงหลายข้อกฎหมาย
อืม แต่เนี่ยมันคือการปกป้องผลประโยชน์นะคะเพราะว่านี่คือของหลวงอะค่ะ
โอ้ คือเราอย่าไปคิดว่าโอ้ยแค่นี้ไอ้แหมไม่เป็นไรหรอกไม่ได้นี่สองปีนะ
คือคนคนใช้อาจจะคิดว่าแค่นี้เองนะแต่ว่านี่มันเป็นของไม่ใช่ของส่วนตัวค่ะ
เออ ไม่ใช่กับส่วนตัวแล้วก็
แต่ถูกนำไปใช้อย่างกับเป็นของส่วนตัวเลยนะ
แล้วข้าราชการบางบางตำแหน่งเนี่ยหรือบางทีถ้าจะไปภารกิจเนี่ยก็เบิกเบิกรถได้
อืม
เช่นว่าจากนี่ไปนู่นไปประชุมที่จังหวัดไปก็เบิกรถเบิกเสร็จก็กลับมารถก็ไปเก็บไว้ที่อบจ
ค่ะ ถูกแต่นี่คือเอาไปจอดไว้บ้านตลอดเลย
อ่า เอาไปจอดไว้บ้านเลยเนี่ยนะครับกลางคืนนี่เมียหิวราดหน้าก็อาจจะขับไปซื้อให้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยนะ
ค่ะ คือก็ถ้าเอาไปจอดไว้ที่บ้านก็คือเหมือนเป็นรถส่วนตัวอยากจะทำอะไรก็ทำ
รถส่วนตัวเลย เออเนี่ยนะ
นะคะอันนี้ไม่ถูกต้องนะ
คือ อันนี้ก็ภาษีภาษีชันเหมือนกัน
ค่ะ
อ่านะ
<laughs> ค่ะ